สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้เรามี item เด็ดมาแนะนำนะคะสำหรับเพื่อนๆคนไหนที่มีปัญหาเหมือนเรานะคะ ปัญหาขับถ่ายไม่ตรงเวลาค่ะ ต้องลองตัวนี้เลยค่ะ อามาเทอร์ ไฟเบอร์ ThreePlus นะคะ ซึ่งตัวนี้เนี่ยเป็นสารสกัดจากธรรมชาติที่รวบรวมไว้ในหนึ่งซองค่ะ สารสกัดหลักๆของเขานะคะ ก็จะเป็นตัวแอปเปิลเขียวค่ะ ซึ่งตัวนี้เนี่ยจะช่วยดีท็อกซ์ล้างสารพิษสิ่งตกค้างต่างๆ ในลำไส้ได้เป็นอย่างดีนะคะ ซึ่งเราลองแล้วค่ะ ไม่ปวดบิดเหมือนยี่ห้ออื่นแน่นอนค่ะ ค่ะและนี่ก็คือรูปร่างหน้าตาผลิตภัณฑ์ของเขานะคะ วิธีชงนะคะก็ฉีกซองค่ะ แล้วก็เทลงไปในน้ำเย็นแบบนี้นะคะ ประมาณหนึ่งแก้วค่ะ น้องก็จะมีรูปร่างหน้าตาเป็นสีเขียวแบบนี้นะคะ คนให้ละลายนะคะ จะเห็นได้ว่ามันไม่จับตัวเป็นก้อนนะคะ แล้วก็เริ่มละลายแล้วนะคะ ละลายง่ายมากๆเลยค่ะ เป็นรสแอปเปิลเต็มๆเลยนะคะ นี่ทานง่ายมากค่ะ แล้วก็มีกลิ่นหอมด้วยค่ะ หมดปัญหาการขับถ่ายไม่ตรงเวลา แล้วก็ไม่ต้องไปปวดท้องที่ออฟฟิศแน่นอนค่ะสำหรับเพื่อนๆคนไหนนะคะ ที่สนใจสามารถจิ้มลิงก์ด้านล่างนี้ได้เลยค่ะ